สำหรับคืนนี้นะคะล่าความจริงเราเปิดประเด็นกันที่คำสั่งตามมาตรา สี่สิบสี่ ค่ะเกี่ยวกับผู้ที่ขับขี่รถยนต์โดยตรงเลยค่ะเพิ่งมีคำสั่งด่วนออกมานะคะหลังจากที่หัวหน้าคสช.สั่งให้ใช้มาตรา
ค่ะ ค่ะ
สี่สิบสี่ ดำเนินการกับผู้ขับขี่รถใครได้รับใบสั่งมาแล้วไม่ไปจ่ายค่าปรับจะไม่มีการให้ต่อภาษีรถยนต์เด็ดขาดค่ะดูความคืบหน้านะคะคำสั่งนี้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาคำสั่งของหัวหน้าคสช.เรื่องการเพิ่มมาตรการประสิทธิภาพการบังคับใช้กฎหมายว่าด้วยการจราจรทางบกปัจจุบันผู้ที่ขับขี่รถหรือเจ้าของรถที่ฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามกฎหมายจำนวนมากแล้วก็มีพฤติกรรมหลีกเลี่ยงหรือเพิกเฉยมิหนำซ้ำยังทำผิดกฎหมายซ้ำในระยะเวลาอันสั้นจึงมีความจำเป็นต้องปรับปรุงกลไกและกำหนดมาตรการทางกฎหมายเพิ่มเติมเพิ่มความเข้มงวดในการบังคับใช้กฎหมาย สาระสำคัญของคำสั่งฉบับนี้ก็คือผู้ที่ขับขี่รถยนต์จะต้องรัดเข็มขัดนิรภัยรวมถึงคนที่โดยสารรถยนต์ด้วยต้องรัดเข็มขัดนิรภัยไว้กับที่นั่งในขณะที่โดยสารรถยนต์ด้วยหมายถึงว่าคนที่นั่งข้างหน้า
ค่ะ
คนที่นั่งข้างหลังคุณต้องรัดเข็มขัดนิรภัยถูกไหมคุณนรินทร์
ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่โดนใบสั่ง ถ้าไม่ไปชำระค่าปรับ ก็ไม่สามารถจะต่อทะเบียนรถได้ค่ะ ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาจะแถลงข่าวเกี่ยวกับการบังคับใช้กฎหมายนะคะ ตามคำสั่งของหัวหน้าคสช.เรื่องมาตรการเพิ่มประสิทธิภาพการบังคับใช้กฎหมาย ว่าด้วยการจราจรทางบกที่ลงประกาศในราชกิจจานุเบกษาอย่างละเอียดอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนี้ค่ะ ต้องถามคุณสุชาดาว่าอันนี้มีผลเมื่อไหร่คะ
ค่ะ คือมีผลวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมคือประกาศออกมาปุ๊บคือมีผลทันทีนะคะแต่เรื่องนี้หลังจากที่มีคำสั่งตามมาตรา
ค่ะ ค่ะ
สี่สิบสี่ ออกไปมีคำถามจากสังคมออนไลน์อย่างหนาหูเลยคุณนรินทร์ว่าตกลงแล้วอ้าวถ้าเกิดเราโดนใบสั่งย้อนหลังมาก่อนหน้านี้แล้วยังไม่ได้ไปจ่ายเนี่ยจะมีผลทันทีเลยหรือเปล่า
ค่ะ ต้องรอดูที่จะแถลงวันที่ ยี่สิบสอง น่าจะมีรายละเอียดเรื่องนี้นะคะ คุณสุชาดาจำได้ไหมว่าก่อนหน้านี้เคยมีการถกเถียงกันคือทางตำรวจเนี่ยเขาอยากจะให้ดำเนินการแบบนี้มาสักพักหนึ่งแล้ว
ค่ะ ค่ะ
และทางกรมขนส่งก็เห็นด้วย ก็เริ่มดำเนินการกันไป แต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นก็มีคนมาร้องเรียน ร้องเรียนบอกว่าทำไมล่ะถ้าสมมติว่าเราเป็นเจ้าของรถ
อืม
แต่เราไม่ได้เป็นคนขับ เราต้องจ่ายด้วยเหรอ
อ้าวตรงนี้ก็มีคนถามเหมือนกันเพราะว่าในมุมนึงเนี่ยคือเราเป็นเจ้าของรถเราให้รถคนอื่นไปใช้เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าของรถต้องรับผิดชอบไหมล่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ไม่รู้แหละ ต่อจากนี้นะคะ มาตรา สี่สิบสี่ ออกมาปลดล็อกเรื่องนี้แล้ว
ค่ะ
ไม่จ่ายก็ไม่ต่อทะเบียนเนี่ยแหละค่ะ
เดี๋ยวติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้กันอย่างใกล้ชิดนะคะว่าใบสั่งย้อนหลังเนี่ยจะมีผลรวมถึงตามคำสั่งนี้ด้วยหรือเปล่าค่ะ
ค่ะ ค่ะ ติดตามได้ที่ล่าความจริงเนี่ยแหละค่ะ